ครับ
ให้กับแฟนๆนะฮะความเป็นกันเองเนาะ
โอ้โห
นะฮะกับหนุ่มไอซ์นั่นเองนะครับ
ยังตามไม่หยุดเลยนะอ่ะมา
ครับผมเอาละครับ
โอ้โห มาถึงช่วงที่เด็ดเลย
ฮะ
นะฮะ มาถึง โอ้โห ศิลปินที่มากันสามคนสามคน
ครับผม ใครมีป้ายไฟบ้างจ๊ะ
ไหนรู้ว่าศิลปินใครสามคนชูป้ายไฟหน่อยเร็ว
ศิลปินมากันสามคนนะครับ แล้วก็ ศิลปินกลุ่มนี้
ครับ
บอกได้เลยว่าเป็นกลุ่มที่มาจากความฝันนะ
โอ้โห
มาจากความฝันเพราะพวกเขาคือนักล่าฝัน
โอ้
นะครับ ตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วนะฮะศิลปินจากค่าย
แล้ว
True Fantasia นั่นเอง
งั้นขอเสียงให้ True Academy Fantasy
ต้นเต๋าคชา AF8
เอ้ยสวัสดีโคราช พร้อมกัน พร้อมกัน ฉันไม่ถามดีกว่า ว่าใคร ที่คอยทำร้ายหัวใจเธอ ฉันเฝ้ามองเธออยู่ มองอยู่เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็น เคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ดูรู้ดีว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็น เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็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 น ที่ฉันทำเป็นไม่ห่วงอยากเห็นมือสูงสูงไม่เป็นสวยงามสิ่งที่เห็นยิ่งแรงขึ้นทุกทีถ้าเขารักเธอไม่ได้ ไม่ดี กลับมาให้ฉันรักเองว่าฉันเคยเป็นเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ดูรู้ดีว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็นอะไร จะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเอ้าเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใครเธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น No อย่าเพิ่งดรอปนะซ้ายด้วยตรงกลางด้วยขวาด้วยพร้อมกัน เธอเจ็บแค่ไหน ฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น โอ้ เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น น่ารัก ขอบคุณครับน่ารักมาก ขอบคุณครับ วันนี้ แน่นอนว่าไม่ได้มาคนเดียว พาเพื่อนมาด้วย ใครอยากเจอเพื่อนเราคนต่อไปขอเสียงดังๆให้เพื่อนผมคนนี้หน่อยครับ มา
เสียงอยู่ไหน ขอเสียงชาวโคราชหน่อยเร็ว สวัสดีครับผม Come back baby Come back baby ได้แค่คิดถึงครั้งที่คุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานซึ่งเป็นพิเศษ ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเหทุกทุกเรื่องที่เล่ามา ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งทิ้งฉันไปที่อื่น ที่มาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มัน จะกินก็ไม่กิน ไม่กินไม่ หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีแค่ใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นแหละ ที่ว่ารักรักแล้วคงไม่คลาวกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งทิ้งฉันไปที่อื่น ที่มาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนจริงไหนก็ไม่รู้มันว่าจะกินก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีแค่ใจที่ทำอะไรมันถึงนั้นเลยว่าไง ที่ว่ารักรักแล้วคงไม่คลาวกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว อ่ะขอเสียงหน่อยเริ่มทางขวาว่าไง ทางซ้ายอ่ะ ตรงกลาง ทั้งหมดเลย โอ้ Come back, baby. Come back, baby. สวัสดีครับผมผมเต๋านะครับ AF8 นะครับ ขอเสียงชาวโคราชหน่อยเด้อ โอ้คนอีสานเป็นตาฮักเถอะวะ บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวยุพินอยู่ที่ไหนครับ ผมนึกว่าอยู่ที่โคราช ที่นี่มีแต่นางฟ้าเต็มไปหมดเลย โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ หลงรักคนโคราชแล้วเนี่ย ผัดหมี่โคราชก็อร่อย ไม่รู้ว่าสาวโคราชจะอร่อยหรือเปล่า อร่อยแบบว่าเสียงกรี๊ดมาหน่อยเร็ว โอ้โห สุดยอดจริงๆขอบคุณมากครับผมนะฮะ มีใครอยากจะไป หาความรัก นอกโลกกันหรือเปล่า รู้ไหมว่าที่ไหน ที่ไหนครับ จักรวาลนั่นเองนะครับขอเสียงให้พี่ต้นด้วยครับ
สวัสดีครับ อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ ใครคนที่เป็นคู่กัน หนึ่งคนสำคัญ ที่ชีวิตรอคอยอยู่ใน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอบหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายใครคนไหนคือเธอ คนเดียวในจักรวาล สวัสดีครับขอเสียงหน่อยแล้ว อีกนานเท่าไรจะเจอกับใครสักคน ที่จะพาออกไปจากความเหงาใจ ดาวหนึ่งดวงที่ส่องแสงมา ส่องตรงที่ใจ ใจของฉันคนเดียวอยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายใครคนไหนคือเธอ คนเดียวในจักรวาล Oh yeah สวัสดีข้างหลังด้วยครับ ขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โอ้ โอ้ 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 อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบๆกายใครคนไหนคือเธอ รอบสุดท้าย อยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันล่องลอยอยู่กลางผู้คนหมื่นพัน เพื่อตามสอหาเธอ อยู่ไหน ใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบๆกายขอแค่ใครสักคน คนเดียวที่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว Seed ทั่วประเทศเลย และสวัสดีทุกคนที่อยู่ในที่นี้ด้วยนะครับขอเอาก่อนอื่นเลยขอเสียงทุกคนหน่อยเร็ว อ่า วันนี้ดีใจมากได้มาเจอแฟนคลับของศิลปินหลากหลายมากมายเลยว่าจะเป็น เอ เอฟ แล้วก็ The Star นะครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้เพลงที่ร้องไปนะครับก็เป็นเพลงซิงเกิลที่สองของต้นเองชื่อเพลงว่าจักรวาลไม่รู้หลายๆคนได้ฟังกันหรือยังครับ ชอบไหมครับชอบไหมอ่ายังไงต้นก็ขอฝากอ่าเพลงจักรวาลนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ ไหนใครใครเป็นชาวโคราชบ้างครับ โอ้ยน่ารักมากเมื่อเมื่อกลางวันนี้ไปกินขนมจีนมาด้วย <laughs> อร่อยมากอร่อยมากก็ ขอฝากเพลงจักรวาลไปด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่า อะไรนะครับ <laughs> เย้ วันนี้สต็อปไม่ได้มา <laughs> สวัสดีฝั่งนู้นนะครับสวัสดีครับ ก่อนจะไปนะครับมีอีกเพลงหนึ่งมาฝากกันเป็นเพลงแรกของต้นเองไม่รู้เคยฟังกันไหมอ่ะ อ่าเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนลืมกันหรือยังครับลืมเพลงนี้กันหรือยัง อ่าเดี๋ยวเราไปฟังเธอมีเวลาฟังแค่ไหนกันดีกว่าเป็นเพลงแรกของต้นเองครับ
Ooh, มีคำเป็นพันที่เก็บไว้ มีความในใจไว้ให้เธอ เก็บมันมานานรอแค่เพียงวันเวลาวันที่เธอ จะรับรู้มัน ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้นคำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ ช่วยกันร้องหน่อยแต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ จะเธอมีเวลาให้เมื่อไร ฉันก็จะพูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่วันแรกเจอแต่เรามีเว ลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ โอ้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  ว่าฉันนั้นรักเธอ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังกับ AF8 ด้วยนะคร
เยั
บ
้ โอ้โห
คุณต้นนั่นเอง สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดีครับ
บ
ครับ
โอ้โห อ้าวเดี๋ยวขอเชิญอีกสองท่านขึ้นมาด้วยนะฮะ
ขอเชิญ เต๋าคชานะครับผม
เธอมีเวลา ผมฟังกันร้องได้นะ ที่สีเราเปิดบ่อยมากฮะ
มากครับ
โอ้โหอ้าวด้านหน้าเลยฮะด้านหน้าเลย
สวัสดีด้วยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ โอ้โห
นี่ หล่อไหม ขอบคุณที่ชมผมนะครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แก
อ๋อสามคนเขาใช่ไหม
เออ
โอเคขอโทษทีอ้าวมา
<laughs>
เดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับทั้งสามท่านมาที่
ครับ
The Seed Show ที่โคราชแห่งนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
สำหรับเต๋านะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มากับ Seed Show นั่นเองนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับแล้วก็ชาวโคราชน่ารักมากๆเลยแล้วก็แฟนคลับที่มาจากหลายจังหวัดด้วยนะครับผมก็
ครับผม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับผม
อืมนะครับไปกันต่อเลยครับ
ครับก็สำหรับต้นเองก็ได้ร่วมงานกับ Seed Show มาสองครั้งแล้วใช่ก็ทุกๆครั้งก็สนุกเหมือนเดิมแล้วก็แฟนๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็คือน่ารักหมดเลยครับก็สนุกมากสนุกมาก
ครับ
ครับผม
ครับคชาเหรอครับผม
นะครับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับ ขึ้นมาบนเวทีแล้วมาเจอ คนที่มาดูคอนเสิร์ต Seed Show ครั้งนี้แบบเยอะมากๆทำมาผมแบบ ขึ้นมาครั้งแรกก็พังงะไปเลย นะ
ครับ
อ๋อ ลืมบอก ชาวโคราชน่ารักอยู่แล้วครับ
ครับผม
อืม
อ๋ออ๋อ
นะครับ
อ้าวถามหนึ่งผลงานดีกว่าตอนนี้มี ผลงานอะไรกันบ้างฮะแต่ละท่าน
เอ่อครับผมของเต๋าก็มีอ่าซีรีส์นั่นเองครับ Coffee Prince นั่นเองนะฮะเพิ่ง on air ไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็ติดตามได้นะครับวันพฤหัสศุกร์นะครับทางช่อง True หกสิบสี่ นั่นเองครับผม
อ่า True หกสิบสี่นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็จะมีซิงเกิลที่สองเร็วๆนี้ครับผมก็แล้วก็จะมี
ครับผม
อ่าคอนเสิร์ตคู่กับคชา
ครับ
นั่นเองครับผมใช่ฮะ
นั่นน่ะ
เป็น
ชอบอะเด
เอ่อ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมใช่ครับก็จะเกิดขึ้นประมาณเดือนกันยายนนี้
ครับ
ใช่ครับ
เป็น
ครับ
คุณเต๋าคุณกระชา
ครับผม ครับใช่ครับ
คือ
โห
คุณต้นเนี่ยไปยืนขวาง
เออผมจะบอกคุณต้นมายืนขวาง
คือคุณต้นเนี่ยไปยืนขวาง
ให้เขาอยู่เป็นคู่กัน อ่ะอ่ะ
อย่า
ที่จริงยืนตรงไหนก็ได้นะฮะ
จัดให้
อ่า
พอเชื่อไหมพอคุณต้น
ต้นต้นจัดให้
คุณต้นเปลี่ยนที่ข้างหน้านี่
<laughs> คอแทบแตกนะฮะอ่ะคนอื่นครับมีผลงานอะไรกันอีกครับ
แหม
ฝากได้เลยครับ
อ้าวสำหรับการเป็นผมก่อนใช่ไหม
ครับ
ก็สำหรับผมก็มีซิงเกิลเพลงที่ได้ร้องไปครับ ชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น แล้วก็มีคอนเสิร์ตคู่เต่าครับในเดือนกันยาครับ
ของคุณต้นแหละฮะ
ของต้นก็มีซิงเกิลที่สองครับเพลงจักรวาล
จะมี
ครับ
ใช่แล้วก็
ครับผม
กำลังจะมีละครเวทีด้วยครับเดือนสิงหาคมนี้ใช่เรื่อง
อ่า
Dream Girls ใช่ก็อยากเห็นต้นเล่นละครเวทีเป็นเรื่องแรกเลยก็ไปดูกันได้เดือนสิงหาคม
นี
นี่
ต้องติดตามไม่ดีนะ
่
ใช่แล้วแล้วก็ยัง
ครับ
ครับผม
มีมินิคอนเสิร์ตกับน้อง Stop the Star
โอ้
ใช่
เขาเป็นพี่น้องกัน
ใช่
นะครับโอ้
ก็วันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ที่โรงแรม Intercontinental ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูต้นกับ Stop ร้องเพลงด้วยกันเป็นครั้งแรกเลยก็ไปดูได้
ไปดูกันได้
ผม ผมผมผมอยากไป
ครับ
ไปสิ
ไปสิ
ว่างเหรอ
เธอเอ่อน่าจะไปฟรีด้วยนะสองคนนี้
โอ้โห ต้องฟรี
ไม่ที่สำคัญอ่ะคุณต้องไปกันทั้งคู่เลย
นั่นแหละก็ไปด้วยกันน่ะไปจูงมือกันไป
เออ
เออ
ครับ
นะ
อ่ะนะครับ
ก็ติดตามกับผลงานของพวกเขาให้ดีๆแล้วกันนะฮะ
ครับก็วันนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับต้นเต๋าแล้วก็คชานะครับผม
ขอบคุณครับ
จาก
ครับ
ขอบคุณ
เอฟแปด
ขอบคุณ
ครับ
นั่นเองขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคัรับ
บ ขอบคุณครับ
โอ้เสียงดีกันทุกคนเลยนะครับ
โอ้โห
ศิลปินจาก True Fantasia โอ้โห
AF8 ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้มี เอ เอฟ เก้า แล้วเหรอฮะ
มีครับมีมี เอ เอฟ เก้า แล้ว
โอ้โหใครติดตาม เอ เอฟ เก้า บ้างยกมือหน่อย นะฮะเออดี
ผมมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนะ
ไฟหน่อยขอไฟหน่อย